ครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับแอดมินป๊อปนะครับจากช่อง เจเกนป๊อป LFC THAILAND นะครับในวันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับผมโดยในวันนี้นะครับก็มีข่าวสำคัญนะครับที่มีผลต่อลิเวอร์พูลของเรานะครับโดยในเกมเมื่อคืนนี้นะครับผมที่คืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับได้มีการลงแข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม อ่า อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมว่าทีมลิเวอร์พูลเราเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีแชมป์อะไรเลยนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ลุ้น top four นะครับผมตอนนี้ก็พูดได้ว่าก็ ยังมีลุ้นอยู่เล็กๆนะครับผมโดยในเกมเมื่อคืนนี้นะครับมีการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างอาร์เซนอลนะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับอาร์เซนอลไปเป็นไปเยือนนิวคาสเซิลนะครับซึ่งนิวคาสเซิลเนี่ยก็ ถ้ามีผลแพ้ชนะเนี่ยก็มีผลต่อตารางคะแนนหรือมีผลต่อพื้นที่ top four นะครับเพราะว่าตอนนี้ นิวคาสเซิลเนี่ยอยู่อันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งผลคู่อาร์เซนอลก็ จบลงที่อาร์เซนอลนะครับเป็นฝ่ายชนะนิวคาสเซิลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ ในคู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับคู่อาร์เซนอล และก็สำคัญไฮไลท์เลยนะครับที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปเยือน ทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในคู่ดึกนะครับคู่เวลาตีหนึ่งนะครับซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้ก็นำเราอยู่หนึ่งคะแนนแต่เราแข่งมากกว่านะครับหนึ่งนัดนะครับซึ่ง ผลออกมาก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกไปพ่ายให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมซึ่งตื่นมาดูผลบอลผมก็ แอบดีใจเล็กๆนะครับผมเพราะว่า ผลบอลคู่แมนยูกับ เวสต์แฮมเนี่ยมีความสำคัญกับเรามากนะครับซึ่ง ก็คาดหวัง เราก็ลุ้นนะครับก่อนการแข่งขันลุ้นให้แมนยูไนเต็ดเนี่ยสะดุดนะครับ ซึ่งผลบอลก็เป็นใจนะครับสำหรับเช้านี้ก็สรุปก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย พ่ายให้กับเวสต์แฮมจริงๆนะครับผมซึ่ง เป็นผลดีกับเรามากๆนะครับทุกคนมาดูตารางคะแนนกันครับผมตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตอนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอันดับหนึ่งนะครับผมมีอยู่แปดสิบสองคะแนนนะครับแล้วก็อาร์เซนอลนะครับอันดับที่สองนะครับมีสามอ่ามีขออภัยครับมีแปดสิบเอ็ดคะแนนนะครับแล้วก็จะเป็นนิวคาสเซิลนะครับผม อยู่ที่สามนะครับมีคะแนนอยู่ที่หกสิบห้าคะแนนนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันดับสี่นะครับมีหกสิบสามคะแนนนะครับส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับอันดับที่ห้านะครับมีอยู่ที่ หกสิบสอง คะแนนนะครับผม จุดโฟกัสในวันนี้ก็คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ลงเตะ สามสิบสี่ ครั้งนะครับ มี หกสิบสาม คะแนน ส่วนลิเวอร์พูลของเรานะครับ ที่ ห้า นะครับ ลงเตะ สามสิบห้า นัดนะครับผม มี หกสิบสอง คะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ หนึ่ง คะแนนนะครับ แต่เราแข่งมากกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หนึ่ง นัดนะครับทุกคน นี่เป็นความหวังเล็กๆของเรานะครับ ที่แอบหวังเล็กๆนะครับ ให้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย สะดุดหรือเสมอไปก็ได้นะครับสำหรับเกมที่เหลือนะครับ ครับผมก็มาดูการแข่งขัน นัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับ ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่สี่นะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลของเรานะครับทุกคนอันดับที่ห้านะครับ มาดูฝั่งของทางลิเวอร์พูลของเรากันก่อนครับ ลิเวอร์พูลของเรานะครับ โปรแกรมนัดต่อไปนะครับ จะพบกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คือลิเวอร์พูลเราเนี่ยไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับใน วัน ในวันอังคารที่ สิบหก นะครับผมคือเอ่อน่าจะเป็นคืนวันจันทร์นะครับ เวลาตีสองนะครับผมลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมในเกมต่อไปนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเราเนี่ยเหลือ สาม เกมสุดท้ายนะครับทุกคน ไปไปเยือนเลสเตอร์นะครับในในในอาทิตย์หน้านะครับ ในคืนวันจันทร์อาทิตย์หน้าไปเยือนเลสเตอร์ แล้วก็ เปิดบ้านรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่านะครับ ในวันเสาร์นะครับผม แล้วก็ ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับในเกมสุดท้ายนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ก็เหลือ สาม เกมนี้นะของลิเวอร์พูลก็หวังเล็กๆนะครับ ให้เราเนี่ยชนะให้หมดทั้ง สาม นัดนะครับ จะเป็นผลดีมากๆนะครับ ห้ามเสมอห้ามแพ้โดยเด็ดขาดนะครับ ก็ ถ้าเสมอหรือแพ้นี่ก็คือแบบ ยากเลยนะครับสำหรับพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของลิเวอร์พูลเราในฤดูกาลนี้นะครับ มาดูในฝั่งของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โปรแกรมที่เหลือของแมนยูนะครับแมนยูเนี่ยเหลือโปรแกรมอยู่ สี่ นัดด้วยกันนะครับ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่ง นัดต่อไปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย จะเปิดบ้าน รับการมาเยือนของวูฟแฮมป์ตันนะครับ ครับในเกมนี้ก็เป็น วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็นัดต่อไปนะครับ ไปเยือนบอร์นมัธนะครับ ในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบ นะครับผม แล้วก็นัดต่อไปนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีนะครับ นี่เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับ มีลุ้นเล็กๆนะครับ <laughs> ไม่ใช่มีลุ้นเล็กๆแอบหวังเล็กๆนะครับให้แมนยูเนี่ยสะดุด ครับผมสะดุดให้หน่อยนะแมนยู แล้วก็เกมสุดท้ายนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือน ฟูลแลมนะครับในเกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับสี่นัดที่เหลือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลนี้ทุกคน เมื่อคืนนี้ ก็นี่ครับเป็นผลบอลที่ เราคาดหวังให้เป็นนะครับก็เป็นอย่างที่เราหวังจริงๆนะครับ ก็แมนยูก็ไปพ่ายให้กับเวสต์แฮมนะครับซึ่งมีผลกับลิเวอร์พูลของเรามีผลต่อพื้นที่ top four นะครับแล้วก็ อีกอย่างก็นิวคาสเซิลก็แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับทุกคน ก็พื้นที่ top four ก็ยังยังเปิดอยู่ โอกาสพื้นที่ top four ก็ยังมีเปิดเปิดเปิดให้ทีมอันดับห้าอันดับหกอะไรเงี้ยเข้าไป ก็มี มีลุ้นเล็กๆนะครับที่จะให้ทีม ที่อยู่ข้างล่างระหว่าง ข้างล่างเป็นอันดับห้าอันดับหกอันดับเจ็ด ได้มีโอกาสลุ้นเล็กๆนะครับเพราะว่า ทีมอันดับสามกับอันดับสี่เนี่ยพ่ายพ่ายไปนะครับเมื่อคืนนี้ ครับลิเวอร์พูลของเรานะครับก็แอบหวังต่อไปนะลุ้นต่อไป ลุ้นกันนัดต่อนัดนะครับทุกคน เหนือสิ่งเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ให้ทีมเราเนี่ย ชนะนะครับ เชียร์ให้ทีมเราเนี่ยชนะทุกนัดที่เหลือนะครับก็คือเหลือสามนัดนะครับแล้วก็เชียร์ให้อันดับสามอันดับสี่เนี่ย เอาอันดับสี่แล้วกันไม่รู้ว่าใครจะเป็นอันดับสี่ นะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลเนี่ย ลุ้นให้เขาสะดุดนะครับทุกคน ก็จะเป็นความหวัง ที่เหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ของลิเวอร์พูลของเรานะครับ ก็เชียร์ช่วยกันนะครับทุกคนแฟนบอลลิเวอร์พูลของเราเชียร์ช่วยกันเชียร์ให้ทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ย ได้มีโอกาสเข้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับแต่ถึงท้ายที่สุดเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ได้ไปยูฟ่าในฤดูกาลหน้าครับก็ ก็ดูแล้ว ว่าทีมเราเนี่ยกลับมา เต็มที่ครับกับทุกเกมที่เหลือนะครับดูจากหกนัดที่เหลือที่เราชนะรวดมาเนี่ย ก็ถือว่า สุดๆเลยครับนักเตะทีมนักเตะทีมเราเนี่ยสุดๆแล้วครับเล่นได้ เล่นได้ดีนะครับแล้วก็ มีความมุ่งหวังนะครับมีเป้าหมายอยู่ที่เหลือของฤดูกาลนี้ ครับผม สุดๆครับทีมเราเชียร์กันต่อไปครับลิเวอร์พูลทุกคน ครับสำหรับวันนี้ก็มีข่าวมานำเสนอแค่นี้นะครับทุกท่าน ครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะครับผมซึ่ง ผมได้กลับมามีโอกาสได้กลับมาทำ คลิปอีกครั้งครับก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับผม เพื่ออัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลจากช่อง เจ เค Pop ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ